อยู่กับช่อง BeeNAS นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกล้องตัวรุ่น Colorvu เนาะ ตัวนี้มันสเปคพิเศษคือว่าจะให้ภาพสี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ทีนี้เราจะ test คู่กันกับไอ้กล้องสเปค สเปค ไอ พี สาม ของตัว Hikvision เป็นสเปคที่สูงเหมือนกัน มันมีตัวนี้มี Darkfighter ด้วย แล้วเดี๋ยวผมเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็นี่เป็นกล้องทั้งสองตัวเนาะอันนี้เป็นกล้องตัว Colorvu ที่เป็น ให้ภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ส่วนตัวนี้เป็นกล้อง เอ่อ ไอ พี สาม ของทาง Hikvision เขา ตัวนี้ก็มีสเปค Darkfighter เหมือนกัน ก็ถ่ายภาพมืดได้ดีเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวดูว่าภาพที่ให้ตอนกลางคืนภาพห้องมืดจะเป็นยังไง แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นสถานที่ที่ที่เราจะใช้ถ่ายทำ ก็จะเป็นห้องกว้างๆ ห้องโล่งๆ ห้องใต้บันไดนะ ซึ่งตอนนี้ผมผมเปิดไฟ ผมเปิดไฟในห้องอยู่ ถ้าเราปิดไฟภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูภาพจากกล้องกันครับ อ่ะก็อันนี้เป็นภาพที่ได้จากกล้อง ตัว สอง ซี ดี สองศูนย์สองห้า เอฟ ดับเบิลยู ดี หรือกล้อง ไอ พี สาม ที่มีสเปค Darkfighter นะ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ คมชัด แต่ที่ขาดไปคือสี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวหนึ่ง Colorvu ว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไง ก็นี่เป็นภาพที่ได้จากกล้อง สอง ซี ดี สองศูนย์สี่เจ็ด จี แอล หนึ่ง ขีด แอล นะ คือก็คือกล้อง Colorvu นี่แหละที่จะให้ภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า เออเราจะเห็นสีหมูเลยมา มาเลยนะ ก็หมูสีเหลือง แล้วก็มีกล่องสีส้มอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยครับ ก็ เป็น เป็นเทคโนโลยีใหม่ของทาง Hikvision เขานะ ก็เดี๋ยว ก็วิธีการทำจริงๆอ่ะ วิธี การทำงานของกล้องก็คือเขาจะมีตัว แอล อี ดี อยู่ข้างล่างของตัวกล้องเนี่ย จะเปิด แอล อี ดี ให้ ให้เพิ่ม เพิ่มความสว่างให้กับสภาพแสงที่ณตรงนั้นนะนะ ทำให้ภาพที่ได้เป็นภาพสี ครับ ก็จบ การเทสไปแล้วเนาะ ระหว่างตัวกล้อง Colorvu กับกล้องตัวที่เป็น Darkfighter ก็น่าจะได้เห็นภาพกันแล้วว่าภาพที่ได้เป็นยังไง เอ่อ ยังไงก็ขอฝากช่อง BeeNAS ไว้ด้วยนะครับ